เขตสาทรจัดใหญ่ โครงการยี่เป็งม่วนใจ๋ลอยกระทงไทยล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายนนี้ ณ ลานวัดสุทธิวราราม วัดยานนาวา และย่านเจริญกรุง ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยล้านนา ผสานศิลปะ ประเพณี และความงดงามของวิถีไทย ภายในงาน พบการประกวดนางนพมาศและนางนพมาศจำแลง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านล้านนา สาธิตการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ ชมการแสดงดนตรี ศิลปะเยาวชน และตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป สำนักงานเขตสาทร ตั้งใจจัดงานนี้เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก สร้างพื้นที่แห่งความสุข ความสามัคคี และความภาคภูมิใจในรากเหง้าวัฒนธรรมไทย มาร่วมแต่งชุดไทย ลอยกระทงท่ามกลางแสงสีเสียงสุดม่วนใจ ในยี่เป็งม่วนใจ๋ลอยกระทงไทยล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายนนี้ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN